กราบสวัสดีครับ แปลงนี้เมื่อประมาณ เดือนกว่าๆนะฮะผมเคยมา ทำคลิปช่วงที่ เกษตรกรกำลัง ดำและก็ อีกชุดหนึ่งก็กำลังถอนกล้านะครับ นี่ฮะหลังจากนี้มาประมาณเดือนกว่าๆก็เขียวชอุ่มนะฮะเขียว เป็นนาดำนะครับเป็นข้าวเหนียว กขหนึ่งศูนย์ห้า ข้าวเหนียวเขี้ยวงู นี่ฮะเราเผลอมาไม่นานนะฮะ สวยงามมากแล้วก็เนี่ยอุดมแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับ วันนี้ผมกลับมาเก็บ ภาพนี้ไว้ แล้วก็อีกสักระยะหนึ่งนะฮะวันไหนถ้าเขาอุ้มท้องแล้วผมจะกลับมา ถ่ายทำอีกครั้งหนึ่ง นะฮะอันนี้ให้ท่านดู นะครับอันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็น แปลงที่ดำมาก่อนนะครับก็ประมาณ ผมคิดว่าห่างกันประมาณสิบห้าวันเนี่ยฮะ เขียวชอุ่มทีเดียว ครับผม ครับ ขอเป็นของฝันของฝากนะครับให้กับ เอฟ ซี ของผม นะฮะจะเป็นอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ในประเทศนะครับ นี่ฮะผมมาเก็บภาพให้ท่านดูว่า จากแปลงที่วันก่อน เกษตรกร ดำชุดหนึ่งแล้วก็ถอนกล้าชุดหนึ่ง นะฮะ เผลอไปประมาณเดือนกว่าๆเขาก็โตให้เราได้ ได้เห็นความอุดมสมบูรณ์และการเจริญเติบโตของเขา ครับ วันนี้ผมผ่านมาก็มีความตั้งใจที่จะ เก็บ ภาพไปให้ แฟนเพจผม ครับ ช่วงนี้ก็ประมาณสี่โมงกว่าๆนะฮะ ถือว่า เย็นแล้ว นะฮะดวงอาทิตย์ก็ ส่องแสงมาก็ ไม่จ้านะครับเพราะว่าเป็นช่วงฤดูฝน มีเมฆฝน มีเมฆฝนนะฮะเกาะกลุ่มกัน ดวงอาทิตย์ก็ไม่แทบจะไม่ ส่องแสงได้ ครับ ผมจะให้ท่านดูนะครับ ท่านสังเกตดูนะครับน้ำเห็นไหมครับ มันจะเป็นน้ำคือเป็นอาหารชั้นดีเลย พืชถ้ามีน้ำนะฮะก็จะสร้างอาหารของเขาเองห่วงโซ่อาหารของเขาเอง หว่านปุ๋ยแล้วนะครับผม นี่ครับสวยงามมากทีเดียว ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับ